กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เรามากับทุน310 บาทของเรากับเกม พี่วัวทองนะ Fortune Ox ออกออกออกของเรานะมาไปที่ bet 5 บาทกันเลยดีกว่านะ วัยรุ่นทุนน้อยอย่างเรานะวันนี้วัวเราจะกระโดดให้เรา ก็จะกระโดดเลย ดูทรงมันน่าจะกระโดดนะโอ้โหดู ประทัดแล้วก็เกลือเกลือเกลือแล้วก็โอ้โหประทัด ก็ยังไม่น่าดีใจเท่าไหร่โอ้ยเฮียกูจะดีใจทำไมวะกับการได้ประทัด โอ้โห อู้ดูทองอุ้ยทองมาบ่อยวะอุ้ยวาย ดู ซองแดงวัยรุ่นซองแดงดูทองทองมาทองมาทีละหนึ่งทีละสองทีละอุ้ยดู มันอยู่ผิดที่วะมันอยู่ทำไมวะตรงกลาง พ่อหนุ่มพ่อยอดชาย โอ้โหมา โอ้โหลอยหล่อลงมาเรื่อยๆโอ้โหใจเย็น โอ้โหพี่วัวทองไม่ได้เล่นแวบเดียวนี่โอ้โห ไม่กระโดดวัยรุ่นขาหัก เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นขาหักวะไอ้ไม่กระโดดเลยวะ มีมาลงมาหลอกให้กูดีใจบ้างก็ดีไอ้ห่าเอ้ยจะคงยังเงียบอะไรขนาดนั้น มา ไปอู้ทองอู้ทองโคตรสวยเลย สักหน่อยปลายเอ้ย สักหน่อยปลายสักหน่อยเป็นไร250เอ้ย โอ้ โอ้เหลืออยู่ไม่ถึง100เมื่อกี้ไอ้ห่าเอ้ยสักหน่อยเป็นไรมาดิมา โอ้โหเกินไป เกินไปพ่อหนุ่มมันก็เกินไป เฮ้ยทองสวยจัดเลยวะ น่าจะมาสัก3แถวนะมาให้เต็มหน้าเลยไม่ต้องมาหรอก3แถวนะ ถ้าจะมานะ สำคัญแต่มันไม่มาไงไอ้เหี้ย ไม่เคยได้เลยกับทองเนี่ยไอ้ห่ามเอ้ย มาแบบเต็มหน้านะอย่างมากก็ได้แค่2แถวนั่นแหละ2แถว3แถวอู้ทองแดงก็สวย อู้น่าจะได้ทองด้วยเมื่อกี้เสียดาย ไปเอ้ย อันแน่อันแน่มีสับขาลอกว่ะมีสับขาลอกว่ะ มึงซ้อมโดดว่ะมึงซ้อมโดดว่ะ มา แม่สับขาลอกเอ้ยเอ้ยเอ้ย อันแน่สองรอบว่ะสองรอบว่ะสับขาลอกกูเฉยเลยว่ะโอ้โหไอ้วัวขาหักไอ้ห่าเอ้ยโอ้โห มันอย่านะอย่านะอู้ทอง โอ้โหพอไม่มีทองแล้วก็ เสือกแตกประทัดแต่ไอตอนไม่มีทองก็เสือกไม่แตกนะดูทองมาแต่ไม่ได้แตกเคี้ยอะไรเลย ไอ้ห่าเอ้ยมา ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้ยอดชายพอหนุ่ม นั่นแน่ โอ้โหกระโดดเฉยเลยว่ะโอ้โห มา มาอะไรก็ได้มา มาอะไรก็ได้มาที่คูณ10นะวงเล็บ แหมไม่บอกอะไรก็ได้เนี่ยให้กูอันเดียวประทัดไม่เอานะไอ้ห่า โอ้โห ส้มก็ได้ส้มก็ได้ส้มมันก็ได้แต่คูณ10นะส้มก็ได้ดูไม่มีส้มเลย ไอ้ตรงกลางนะไม่มีส้มเออไอ้เหี้ยไม่มีส้มเลยตรงกลางมา ส้มส้มเฮ้ยเดี๋ยวกูนึกว่าจะมา2อันไอ้ห่า เฮ้ย โอ้โห ดูกูว่าแล้วทำไมมาแปลกๆแต่ได้เฉยก็เอาอยู่250ไป ไอ้ทอง พี่ทองของเราดูทองโอ้โหส้ม ทองแล้วก็ส้มแล้วก็ทองแล้วก็ส้มส้มแม่ สักหน่อยไปเลย ทองน่ะสักหน่อยไปเลย กระโดดแล้วเอาทองมาให้กู กระโดดแล้วก็เอาทองมาให้กูโอ้โหคูณ10แต่เป็นส้มว่ะน่าจะเป็นทองอู้เสียดายได้อยู่ได้อยู่250 250โอ้โหวัยรุ่น250ว่ะ ไปที่เบ็ด10 บาทดีกว่ามาบ่อยอย่างนี้มาบ่อยอย่างนี้มันมาอย่างนี้ โอ้โหวายโคตรสวย แต่ไม่มีคู่เลยเมื่อกี้วายเยอะชิบหายเลยโอ้ทอง ทำไมไม่มีคู่วะน่าจะมีคู่ให้เราสักหน่อยนะเมื่อกี้นะ เสียดายอ่ะเอ้ยโอ้ยถุงทอง ได้ถุงทองก็ดีนะ ไป อย่าหมุนนานอย่าหมุนนานวัยรุ่นอย่าหมุนนานโอ้โห หมุนนานเกินหนึ่งหมุนนานได้หมุนนานได้เหงาวายสวยจัดมา เฮ้ยถ้าวายเรียงกัน3ตัวมันจะได้อะไรวะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเหมือนกันไม่เคยเจอเหมือนกันโอ้ย มา200ก็ยังดี อยากได้ทองอ่ะอยากได้ทอง โอ้โหวู้ดูขาดแค่ตัวเดียวเองประทัด มาครบนะเมื่อกี้นะคูณ10อีกรอบ แต่ก็ดูปั่นไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าเหมือนจะปั่นขึ้นว่ะ หรือเปล่า หรือเราไปหมกมุ่นกับมาจองเกินแล้วพี่วัวเราน้อยใจวะเหี้ยปั่นแต่ก็เหมือนจะปั่นขึ้นแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ เกลือบ้างดูเกลือเกลือโอ้โหดูจะเกลืออะไรขนาดนั้นล่ะโอ้โหขนาดมีวายยังไม่แตกอ่ะ ให้มันแตกบ้างเถอะพระเจ้าชายโอ้โหดู มาโอ้โหต้องให้ได้ด่าต้องให้ได้ด่าวัยรุ่นขาหัก เกินไป เกินไปพ่อหนุ่มเกินไปเกินไปแล้วพ่อหนุ่มเกินไปแล้วพ่อหนุ่มจะเงียบอะไรขนาดนั้น จะเงียบอะไรขนาดนั้นพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย พ่อหนุ่ม โอ้โหเอ้ยโอ้โห500แล้ววะเอ๊ะถ้าลดลงกลับไปเหลืออยู่ทุนกูก็น่าจะพอไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ววะ เปลี่ยนเกมดีกว่าไม่ไหว ดูพี่วัวมันไม่เข้าหรอกกับเราโอ้วันนี้มัน โอ้กระโดดเฉยว่ะโอ้โหโอ้โหนึกว่าจะมาหลอกกูไอ้ห่าเอ้ยมา กำลังจะบ่นเลยว่าถ้าลงกลับไปเหลืออยู่เท่าทุนกูก็น่าจะหยุดแล้วก็เปลี่ยนเกมถุงทอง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 โอ้โหมาเฉยแล้วโอ้โห โอ้โหมาเฉย โอ้โหคูณ10ว่ะ โอ้เรียบร้อย โอ้โห เท่าไหร่2,000มาเฉยมาเฉยโอ้โห บ่นไม่ได้ให้บ่นไม่ได้โอ้โห คูณ10เฉยเลยว่ะถุงทองโอ้โหไม่เคยได้นะถุงทองเนี่ย อย่างมากก็7-8 ตัว โอ้โหมา10 ตัวเฉยแล้วโอ้โห ได้อยู่ยังมาอยู่นึกว่าวัยรุ่นจะขาหักซะแล้ว โอ้โห หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะโอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วมาเฉยเลยว่ะ โอ้โห